สวัสดีครับ สายๆนะครับพี่น้องวันนี้ก่อนเที่ยงวันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน 2567 เราก็มาอัปเดตสภาพอากาศกันนะฮะพี่น้องและก็เส้นทางฝนกันนิดหนึ่งนะครับพี่น้องกันความคิดถึง ผิดเวลาไปอีกวันนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็ปัญหาเดิมๆนะครับ โดยภาพที่พี่น้องเห็นนะฮะเป็นการเคลื่อนไหวของมวลอากาศในวันนี้นะฮะแล้วก็จากสีสเกล พื้นสเกลความดันเฉลี่ยหรือความกดอากาศเท่ากันนะก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับพี่น้องวันนี้ที่มีการดันขึ้นมาของลิ่มความกดอากาศสูง จากขั้วโลกใต้ด้านล่างนะฮะ ดันขึ้นมาเพิ่มเติมนะฮะเมื่อมีกระแส เมื่อมีมวลอากาศดันขึ้นมาเพิ่มก็จึงมีผลทำให้ภาพถัดไปนี้ครับพี่น้องมองทางด้านซ้ายมือก็คือกระแสลม ระดับล่างนะหรือลมมรสุมที่พัดปกคลุมประเทศไทยของเรานั้นมีกำลังแรงขึ้นกว่าเมื่อวานเล็กน้อยนะในวันนี้ แต่ก็ยังคงมีทิศทางการพัดที่เป็นทิศตะวันตกนะครับพี่น้อง ตะวันตกพัดตรงๆนะฮะปกคลุมพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยไหลพัดยกขึ้นไปนะฮะในพื้นที่ภาคเหนือรวมถึงภาคอีสานตอนบน โดยที่ภาพทางด้านขวามือของพี่น้องก็คือการพัดพาของกระแสลมระดับบนซึ่งต่อไปนี้นะฮะกระแสลมระดับบนนี้ จะเป็นตัวชี้วัดตัวแปรสำคัญเลยทีเดียวนะครับพี่น้องในการดันฝนให้เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรานะฮะหลังวันที่ 20 ไปจะชัดเจนขึ้น เพราะกระแสลมบนจะมีทิศทางที่พัดเป็นลมตะวันออกและก็ลมใต้นะฮะที่สามารถเหนี่ยวนำความชื้นเข้าพื้นที่ได้ดี แต่วันนี้ยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนนะครับพี่น้องโดยทั่วไปโดยก็จะมีบางส่วนนะฮะพอที่จะมีแรงแซงเข้าปกคลุมในพื้นที่อีสานล่างแล้วก็ภาคตะวันออกตามลูกศรสีเหลืองที่พี่น้องดูอยู่กันเห็นไหมครับ ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้นะฮะฝั่งอันดามันนะฮะพี่น้องดูนะครับ มีการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะห่างออกไปทางฝั่งอันดามันมีการหมุนทวนเข็มนาฬิกาของลมระดับบนเป็นไซโคนิกนะฮะ โดยปัจจัยหลักที่ทำให้กระแสอากาศดันไอน้ำความชื้นยกตัวขึ้นเป็นเมฆฝนฟ้าคะนองได้ในวันนี้ทางตอนบนนะฮะในภาคเหนืออีสานบน และภาคกลางก็จะอยู่ทางภาพด้านซ้ายมือคือลูกศรสีแดงนั่นก็คือทิศทางการพัด และแนวสอบของกระแสลมระดับล่างหรือลมมรสุมทั้งนี้ การเคลื่อนนะการเคลื่อนของกลุ่มเมฆฝนที่จะเกิดขึ้นวันนี้ก็จะเป็นไปตามลูกศรสีแดงด้วยเนื่องจากว่ามันพัดแรงกว่าเขา ลมระดับล่างพัดแรงกว่าลมระดับบนฮะซึ่งเป็นทิศทางที่ลมมรสุมพัดนั่นเอง เมื่อการเคลื่อนของมวลอากาศและสปีดการพัดพารวมถึงทิศทางของกระแสลมสองระดับที่มีผลต่อสภาพอากาศในบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้อง ก็จะทำให้ทางตอนบนของประเทศไทยเรานะในภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกยังคงมีฝนตกกระจายเป็นแห่งๆไม่สม่ำเสมอนะฮะ บางที่ฝนตกชุกบางที่ฝนทิ้งช่วงเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมก็คือพื้นที่ภาคใต้จากการแทรกขึ้นมาของริมความกดอากาศนะฮะ วันนี้ก็จะทำให้ฝนลดลงโดยทั่วไปยกเว้นพื้นที่ด้านล่าง ใต้ล่างก็คือด้านฝั่งอันดามันนะก็จะมีฝนจากกระแสลมบน หมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นไซโคลนิกก็ช่วยดันฝนเข้ามาตกในพื้นที่ได้บริเวณชายฝั่งนะฮะ โดยฝนบ่ายค่ำดึกวันนี้เป็นต้นไปจากการคาดหมายปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมงในช่วง 9 นาฬิกาวันนี้ 17 มิถุนายนไปจนถึง 9 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ วันที่ 18 มิถุนายนนะครับพี่น้องพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 20-30% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ เชียงรายพะเยาแพร่น่านตากพิจิตรพิษณุโลก พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 20-30% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งในบริเวณจังหวัดหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนมขอนแก่นมหาสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครราชสีมา ก็ตกเป็นบางแห่งบางอำเภอนะครับ พื้นที่ภาคกลางก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10% ถึง 20% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งนะฮะบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีชัยนาท สิงห์บุรีอ่างทองสระบุรีสำหรับภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20% ถึง 30% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด โดยในพื้นที่ภาคใต้ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัด ระนอง พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลปัตตานีนราธิวาสในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านจะมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ ตกได้บางแห่งบริเวณแขวงพงสาลีบ่อแก้วหลวงน้ำทาอุดมไซเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์บริคำไซ จำปาสักและอัตตปือนะฮะ คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรโดยที่อันดามันนะครับคลื่นสูง 1-2 เมตรสวัสดีครับ